ไม้เก่ามันก็มีปลา สวัสดีครับพี่น้องผม มองเก่าเวลาบ่เก่าพี่น้อง เขาไม้หาเลาะยิงปลาคือเก่า ไม้เก่า แต่เวลาบ่คือเก่า <laughs> อึดอีหลีพี่น้องปลา ไปไส ก็ได้โง่ขึ้นมาหมองเก่า ปีนี้บ่เห็นปลา ปลาบ่ดีครับปีนี้ นิสัยบ่ดีเลยปลา บ่รู้จักขึ้นมาให้คน ได้พ้อได้ยิง นิสัยเสียมากๆเลย <laughs> ว่าไปสิ ปลาอึดพี่น้องปลาอึดเว้าไปซั่นน่ะ บ่บ่มหม้องเก่าดอกครับ มันสิมีตัวบ่ล่ะหม้องเก่าก็ได้ เดี๋ยวมันลุ้นเบิ่งนำกัน ออกมาผู้เดียวคือเก่าล่ะ ลมหนาวแล้วหนาวแท้แน่นอนเลยบัดนี้ ลมหนาวมาช้าหน่อยหนึงว่ะปีนี้ ปลาก็เลยบ่เห่าเลยพี่น้อง ติดตามมึงครับ ไม้เก่ามันก็มีปลาคือเก่าพี่น้อง แน่ๆ โว้ สไตล์เก่าอีกแล้ว โอ้นั่งแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย ว้าย ของอีกคือเก่า โอ้ยหนอ พ้นไปแล้วก็พ้นมากอยู่เนี่ย อู้ ของอยู่ใช้น้ำปลานี่ เลิกอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย อืม อยาอยาอยา ว้ายคักขนาด นั่งแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยพอ เปิดคลิปแป๊บเดียว พักกล้องไว้ ปลาขึ้นเลย <laughs> ลึกเลยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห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  เอาหยอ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 ไม่คืออยู่ลึกแต่เนาะบัด พี่น้องเอ้ย อืมอืม เอา ได้ลงอีกตามเคย งานเขาอีกแล้วแม่มือนี่หนาวซ้ำ จังพี่น้องเอ้ย ไปบ่องอื่นก็บ่ได้พ่อป่ามาบ่องเก่านี่พ่อล้นบ่องนี้ เฮ้ย นั่งบอกคุ้มคุ้มมุมอยู่ผู้เดียวนี่พี่น้องเอ้ย คนว่าพ่อเขาก็ว่าพี่บ้านนะ เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวพ่อใหญ่นี่เลย โอ้ของแล้วของแล้วพี่น้อง เรียบร้อยดีจะได้ก็ได้ลง เดี๋ยว เอาไว้ก่อน นั่งไม่อีก ใส่ลูกไม่แบบเก่า โอ้แต่ว่า ว่าที่นั่งอีกจะบ่นั่งดอกเด้อพี่น้อง ลงเอารถดีกว่า สิเจสั้นๆละคลิปนี้ สั้นก็สร้างมัน <laughs> ว่าจะได้ปลา เกี่ยวไว้อย่างดีประสิทธิ์ นั่งต่อไหมพี่น้อง ว่านั่งดอกครับ แต่เก่ามันไถยิ่งแล้วแบบนี้ มันจะบ่ใครเห็น ไปพี่น้องพอกันข้างนอก เก่าเลย สิได้ลงเอา ลงเอาก็สิบ่ได้ไทยล่ะ มีคนไทยเบิ่งแล้วไปพี่น้อง มาข้าวเดียวหำสิเปียกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไป <laughs> เดี๋ยว สิลงไปเอาถาเบิ่งถึงโคกเลยพี่น้องเอ้ย บ้านได้สวยเลยประมาณสี่โมง เอาเสียกหลอดมาแล้วครับนี่ ต้องขออนุญาตลงเอาก่อน ผู้เดียวนะพี่น้องเอ้ยไม่มีคนไทยให้หรอกครับ ถ้าเบิ่งถึงโคกเลยสิได้ปลาสดๆละมือนี่ มือนั้นปล่อยไว้ให้มันเขา นอกจนว่าแข็งพี่น้องเลย ไปถาเบิ่งถึงโคกเลยครับขออนุญาตลงก่อน ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หนาวคัก โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่กระดอกกระเดีย อืม เขาเป่าเลยบุญ ทะลุออกไป สดสด ได้ต้มอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะหมันตัวเดียวกับพ่อแล้วมือนี่ มันหนาวพี่น้อง <laughs> โอ้ ยิ่งไม่ได้ลงมานั่นไม้นี่ เป็นสั่นเหรอ พุ่มนี่ไหมพี่น้องเอ้ย ว่าบ่อยากมานั่งมันก็ จำเป็นครับนี่ จำเป็นย้อนหยังจำเป็นย้อนไปนั่งหม่องอื่นบ่มีป่า ป่ามันก็มีแต่อยู่นี่พี่น้องเอ้ย มานี่ประเทศรถเสียเด้ มันได้ซัดรถเสียเด้พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวขอเมียนปลาครับ ใส่เสียผ้าจักแป๊บก่อนมันหนาว ไปพี่น้อง ได้อมตัวเดียวกับพ่อแล้วไปหาต้มปลากินไป ไม้นี่มันนั่งอีก ภายในมือนี่ที่จะได้กับบริยิ่ง ต้องเป็นมือรุ่นหันมือรุ่นนี่แม่น มือหนา เป็นมือหนาเนี่ยมานั่งพออีกคือเขา แต่ว่าขันได้ยิ่งแบบ มือนี้แล้วนี่ บ่พอภายในมือนี่ นั่งก็เสียเวลาสิ ตัวเดียวนี่แหละพี่น้องมือนี่ ตัวเดียวก็โอเคแล้ว พอมันหายากเสียเหลือเกินปลาทุกมือนี่ หายากขนาดพี่น้องเอ้ย มาแต่ทางอื่นก็มาบ่มองเก่าไม้นี่ ไม้นี่แหละพ่อได้ยิงอยู่ <laughs> ยิงแต่หมองเก่าหลายมันก็เบียมก็เซ็งเนี่ย ไทยไปกับไทยแต่แต่หมองเก่าๆให้เบิ่ง มันก็ คือว่าหรอวะ มันมีปลาอยู่หมองเดียวพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังบอกกันไหม ตัวเดียวพอ กลับบ้านเลย ต้มปลา พอกันไหมคลิปหน้าครับ